พี่นกเสิร์ฟเลยไม่ต้องทุ่มก็ได้ มาดูเกมเสิร์ฟพี่นกครับ พี่นกจะเลือกเสิร์ฟไปไหนครับ ศูนย์ศูนย์ครับ ไล่ซ้ายไปโอ้ยโกะยังได้ครับโกะลากมา โอ้โห ไม่ต้องเถียงเลยครับลูกนี้ครับ เจ้าโกะครับสุดๆครับลูกนี้ครับสุดๆครับ ศูนย์ต่อศูนย์ครับ เกมรับน้องตะครับ โกะจะเลือกเสิร์ฟไปไหนครับโกะเมียนมา ซ้ายสุดครับ โอ้โหเสิร์ฟดีครับ ดูครับผู้ตัดสินครับ โอ้โห เสิร์ฟดีครับ เกมเสิร์ฟโกะตาเปิดสวยครับ ลากเข้าไป เรียบร้อยครับเอาแล้วครับมาแล้วครับจังหวะเกมทำ ชัดเจนครับ อ่ะ ศูนย์หนึ่งครับ พี่นก เสือไปซ้ายสุดครับโกะโอ้โหยังอยู่ครับ ลากเข้ามาโกะ หายครับ โอ้โห เดี่ยวอาชีพครับเจ้าโกะครับ เกมเสิร์ฟ ตาเปิดซ้ายครับ ยกเข้าไป เตะดีครับ คือเจ้าสนามนะครับเขาตกลงกันแล้วนะครับว่าพี่นกช่วยเสิร์ฟนะครับเป็นเหลี่ยมตะเดี่ยว นะครับเอาง่ายครับก็คือเหลี่ยมเนี้ยพี่นกเสิร์ฟคนเดียวนะครับแล้วก็ตะ รับคนเดียวนะครับ ศูนย์หนึ่งครับ เกมเสิร์ฟพี่นกครับ เสิร์ฟไปขวาอุ้ยโกะยังอยู่ครับโอ้โหแก้ไข ไม่ค่ะ มาอีกหนึ่งคะแนนครับพี่นกครับ โอ้ยนี่ครับ สวัสดีครับขอบคุณมากครับพี่เสน่ห์ครับแชร์แล้วครับ มาดูเกมเสิร์ฟพี่นกครับ พี่นก เสิร์ฟไปซ้ายสุดโอ้ยโกะแหมเนียนกิ๊กเลยครับ โดนครับตะ โอ้ย ลูกออกครับ โอ้ยนิดเดียวครับ หนึ่งเท่าครับ โกะ เสิร์ฟหยอดตะรับหลังเท้าโอ้โหเนียนเลยครับ ยกเข้าไป เรียบร้อยเอาเกี่ยว โอ้ยนิดเดียวครับ นิดเดียวครับโอ้โห หนึ่งเท่า เกมเสิร์ฟพี่นก เสิร์ฟไปขวาโกะรับหลุดครับเรียบร้อย ได้มาเพิ่มอีกหนึ่งคะแนนครับ แข่งที่สนามตะกร้อกมสิบสองสมุทรสาครนะครับโซนกระทุ่มแบนนะนะครับ มาดูเกมเสิร์ฟพี่นกครับ พี่นกขุนจนไม่ป่าครับเสิร์ฟไปไหนขวาโกะเอ้ามีเซครับ ลากเข้ามา โอ้โหทำดีครับโกครับ หนึ่งต่อสอง เกมรับน้องตาครับ โอ้เสิร์ฟดีครับ โอ้ย เสิร์ฟดีครับแต่ว่ารับดีกว่าครับ โอ้โห โอ้โหสุดๆครับลูกนี้ครับสองหนึ่ง เกมเสิร์ฟพี่นกครับขวาไปโกะรับหลุดครับเรียบร้อยครับ โอ้โหเดี๋ยวมาเพิ่มหนึ่งคะแนนครับ สามหนึ่งครับ three one เกมเสิร์ฟพี่นกครับสายสุดครับโอ้ยเรียบร้อยครับ โอ้โหพี่นกบุรีรัมย์ใช่ครับพี่นกบุรีรัมย์ครับใช่ครับ ใช่นะครับผมบอกเลยว่าคนละทีคนละช็อตนะเกมรับลูกเสิร์ฟเนี่ยโก้เสิร์ฟดีมากครับแต่ว่าน้องตาลูกนั้นเนี่ยรับหลังเท้าแล้วมันลั่นข้ามไปถือว่ามันเป็นจังหวะที่ดีครับ สนามที่ สนามที่กมสิบสองนะครับสมุทรสาครนะสนามเยือนของพี่ อุ้ยโกะรับหลุดครับเรียบร้อยครับแหมเสิร์ฟดีครับพี่นกครับ โอ้โหเสิร์ฟดีมากครับ ห้าหนึ่ง five one พี่นกหยอดครับเรียบร้อยครับโอ้โห ไม่ได้รับเลยครับ สุดจริงๆครับลูกนี้ครับ ได้มาเพิ่มอีกหนึ่งคะแนนครับ ขยับไปที่ หก ต่อหนึ่งครับ จะเลือกเสิร์ฟไปไหนครับพี่นก พี่นกพี่นก หยอดอีกแล้วครับโอ้โหยังอยู่ครับโกะแก้ไขตาเอาละครับโอกาสใส่สกอร์ครับทำได้ไหม เรียบร้อยครับโอ้ย สุดยอดครับได้มาเพิ่มอีกหนึ่งคะแนนครับ สกอร์ขยับไปที่ เจ็ดต่อหนึ่งครับ เกมเสิร์ฟพี่นกครับเจ็ดหนึ่ง พี่นกเลือกหยอดอีกแล้วครับ อุ้ยโกะ ยกเข้ามา อุ้ยนิดเดียวครับ หนึ่ง เจ็ด one seven เกมเสิร์ฟโกะสายสุดครับโอ้นี่แหละครับ คือมันเป็นลูกคนละทีคนละช็อตนะครับ คือเกมเสิร์ฟฟรีเนี่ยมันตัดสินช่วง ระยะสั้นไม่ได้ครับมันอยู่ที่จังหวะเกมเสิร์ฟนะใครออกลูกเสิร์ฟได้ดีกว่าคนนั้นได้เปรียบนะครับ สองเจ็ดครับ two seven ต้องขออภัยครับคือ มันคือมุมที่ดีที่สุดแล้วนะครับสัญญาณผมว่าตรงนี้ดีที่สุดแล้วสำหรับผมอ่ะ กลางคอร์ดข้ามครับเรียบร้อยครับ เจ็ดต่อสองครับ พี่นกเลือกเสิร์ฟขวาไม่ข้ามเอาละครับ เหลี่ยมนี้พี่นกเสิร์ฟนะครับพี่นกเสิร์ฟคนเดียวนะครับตะไม่ได้เสิร์ฟนะนะครับเพราะว่าตะ ไม่มีลูกเสิร์ฟฟรีนะครับ สอง สองเจ็ดครับ อุ้ยเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ สามต่อเจ็ดครับ เกมเสิร์ฟโก้ จอดอีกแล้วครับ โอ้ยเสิร์ฟดีครับ โอ้ยเสิร์ฟหยอดสองคะแนนติดเลยครับ สี่ต่อเจ็ดครับ นี่คือผู้ชมในสนามนะตอนนี้ครับ คือมันคนละทีคนละช็อตนะครับ สี่เจ็ดครับ เกมเสิร์ฟโกะ สายสุดครับตาเปิดสวยครับมาดูเกมลากครับ ลากเข้าไป หายครับชัวร์ไว้ก่อนครับลูกนี้ครับทำได้ดีครับ ทำได้ดีมากๆครับลูกนี้ฮะ เจ็ดต่อสี่ครับ พี่นก สายสุดครับโอ้โหคนละทีคนละช็อตครับเป็นแดนครับ เป็นแดนพี่ เปลี่ยนแดนครับ สามครับ เอา มาดูเกมเสิร์ฟพี่นกครับ แปดต่อสี่ พี่นก เสิร์ฟไปซ้ายครับโกะยังอยู่ครับ ลากเข้ามาลูกนี้ตาเกี่ยวไหม โอ้ยเกี่ยวซ้ายครับแหมโคตรงามเลยว่ะลูกนี้เรียบร้อยโอ้ย โอ้ยมันไม่ง่ายนะนะครับลูกเนี้ย เกี่ยวซ้ายแบบสวยงามมากครับ ดังบล็อกเลยว่ะลูกนี้มา เก้าต่อสี่ครับ ใช่มันไม่ง่ายนะครับตายืนรับคนเดียวเนี่ย เก้าต่อสี่ โอ้แอดมินฟังหนังก็เสียงหนังก็มูแท้ เกมเสิร์ฟพี่นกครับ อุ้ย ถ้าข้ามนี่แต้มเลยครับเพราะว่าโก้ขยับ ขยับไปซ้ายเลยครับ
ลงแล้ว เนี่ยเนี่ยน้ำได้ไหมพอแบบไล่ไอ้ตาไล่ตะกอนเราเหยียบ
สี่เก้าครับ
แต่ว่าเก็บไปก่อน
มาดูเกมรับน้องตาครับ โกะเงียนหมาหยอดอุ้ย
เห็นไหมตะ
พี่นก
เอาเสิร์ฟไปแล้ว
เสิร์ฟสายสุดดี โอ
โนนะครับโนนะว่า
้ สี่ เก้า
สี่ เก้านะครับ
โกะ
เอาเสิร์ฟมาโอ้เสิร์ฟหาแอดมินแล้วครับ
ซ้ายออกครับ
แอดมิน เกี่ยวตัวรวบนะครับนี่นะครับลูกเสิร์ฟไอติมโบราณจากบุรีรัมย์นะครับ เก้าต่อสี่นะครับ
เกมเสิร์ฟพี่นกครับ
กับเสียนกบุรีรัมย์เป็นฝ่ายเสิร์ฟนะครับเก้าสี่เอาเสิร์ฟไปแล้วเจ้าโก้เปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาเจ้าโก้เขียวมาเจ้าตาเกี่ยวแย่ง
โก ลากเข้ามา โดนเกี่ยวครับอุ้ยไม่ทันครับ สี่เก้า มาดูเกมรับตาครับ
สี่เก้า
โก
เสิร์ฟมาเจ้าตาเปิดหนึ่ง
เสิร์ฟขวาตะรับอยู่ครับ
เอายกขึ้นไป
ลากเข้าไป
เขียวไปเรียบร้อย
หายครับโอ้โหเรียบร้อยครับ
เก้าสี่นะครับ เอาเสิร์ฟไปโอ้ยลูกแรงนะครับออก
ดีครับ โอ้ยลูกออกครับ โอ้ย
สี่เก้านะครับ
อ๋อ
เอาเสิร์ฟมาเปิด
ตาเปิดสวยครับ ลากเข้าไป
ไปอีกเจ้าตาเขียวไปเรียบร้อย
เรียบร้อยครับ เก้าต่อสี่ครับ
slow มึงถามกู slow ไม่ได้ถามกูซุปเปอร์นะ
โอ้ย เสิร์ฟดีครับ สิบสี่ ดีครับ โอ้โหเสิร์ฟดีมากครับ ดูผู้ตัดสินครับนี่นะครับ สุดยอดที่หลีคนนะ การเลือกออกลงดี
ปังรู้เรื่องเลย
สิบเอ็ดสี่ แก้ไขครับ โอ้ย สี่ต่อสิบเอ็ดครับ ยอดโอ้เสิร์ฟดีครับ
ออกมาก่อนตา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 จะเพื่อนมัน
ห้าต่อสิบเอ็ดครับ
ต่อสิบ เอาครับอยู่ที่เจโก้เสิร์ฟมาแล้วเจ้าตาเปิดหนึ่ง
อุ้ยยังอยู่ครับตะ
ยกขึ้นไป
ลากเข้าไป
ปักเขาให้เรียบร้
โอ้เรียบร้อยครับ
อย
เออเสิร์ฟดีได้มั้งเนี่ย สิบเอ็ดห้า
นี่ครับลูกเสิร์ฟไอติมโบราณนะครับ สิบต่อห้าเอาเปิด เอายก เขียวมาเปิดหนึ่ง
ลากเข้าไป เรียบร้อยครับอืม
สิบสองห้านะครับนี่นะครับลูกเสิร์ฟของคุณโจนมวยป่านะครับบุรีรัมย์เดินสาย เสิร์ฟไปแล้วโอ้ยตัดห้ยอดเรียบร้อย
โอ ถ้าหลงจบเลยครับ สิบสามห้าครับ
ตกลงนี่เสียนกเป็นพ่อค้าขนมครกหรือเปล่านะครับตัดหยอดดีเหลือเกินนะครับ
สิบสามห้า
สิบสามห้าแล้วนะครับ
เกมเสิร์ฟพี่นกครับ
เอาเสิร์ฟไปตัดหยอดอีกแล้วตะโก้เปิดได้อยู่ยกขึ้นมาตะโก้เขียวมา
ย่อยอีกแล้วครับ โกรับหลังเท้าต้องแก้ไขครับ โอ้ย โอเคนะครับ ห้าต่อสิบสามครับ โก เสิร์ฟไปไหนครับ ซ้ายมาตาเปิดสวยครับ ยกไปแบบนี้ก็เรียบร้อยครับ ไม่ได้กินง่ายๆเลยครับ สิบสามห้า พี่นกเสิร์ฟ โอ้ยโกะเอาละครับไกลแล้วครับลากเข้ามา
เอาเขียวมา
โอ้โหทำได้ดีครับ ห้าต่อสิบสามครับ
เอาเปิด
ตะ
เอายกไปอยู่ที่เจ้าต้าปักเรียบร้อย
ลากเข้าไป เรียบร้อยครับ พี่นกเสิร์ฟ
เอาเสิร์ฟไปเอาเปิดหนึ่ง
ซ้ายครับโอ้ยโกะรับหลุดครับเรียบร้อยครับ
โอ้ยเอา
แมตช์พอยต์ครั้งที่หนึ่งครับสิบสี่ต่อห้าครับ
แท่นแล้วนะครับ
ไปเลย สิบสี่ห้า เกมเสิร์ฟพี่นกครับ
แต้มเดียวเกมไม่เกม เสิร์ฟไปแล้ว
เกมเลยครับทัดตะข่ายเกมไปเลยครับโอ้โห เป็นชัยชนะครับทางฝั่งของน้องตาครับชนะไปด้วยสกอร์สิบห้าต่อห้าครับนะครับขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามครับ